โตโน่เผยความในใจถึงทีมฟุตบอลเกษตรศาสตร์อำลาตำแหน่งรักษาการประธานสโมสร หลังจากที่พระเอก นักร้องหนุ่มโตโน่ภากินคำวิไลศักดิ์เข้ามาทำหน้าที่ในตำแหน่งรักษาการประธานสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ FC เพื่อช่วยแก้ไขสถานการณ์ของสโมสรที่ติดปัญหาเรื่องเงินในการดูแลทีมจนสถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับ ล่าสุดโตโน่ภากินเสร็จสิ้นหน้าที่รักษาการประธานสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ FC เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ความในใจถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับทีมฟุตบอลไว้ดังนี้ ถึงเพื่อนทีมงานพี่น้องเกษตรศาสตร์ และแฟนบอลที่รักทุกคน เป็นเกียรติมากๆนะที่ได้เป็นประธานสโมสรให้กับนักฟุตบอล และแฟนบอลแบบพวกคุณจบฤดูกาลแล้วหมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับ ต่อจากนี้ขอให้ทุกคนมีทางเดินที่ดีเคารพต่ออาชีพของตัวเอง และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนที่เราทุกคนทำร่วมกันมาในฤดูกาลนี้นะครับ รักพวกคุณทุกคนนะแฟนบอลไทยทีมงาน และนักฟุตบอลเกษตรศาสตร์ทุกคน จากตัวสำรองหมายเลข 10 รักษาการประธานสโมสร